เล็กชายใหญ่
โอ้โห ชายใหญ่ขึ้นแล้วฮะตอนนี้ขึ้นแล้วฮะ
มันเล่นกัน
โอ้โหโอ้โห
เออน่ะน่ะน่ะ
หญิงเล็กชอบมากครับ โอ้โห มันเลยนะครับตอนนี้ อ้าวอ้าวอ้าว
ขึ้นกันอีกแล้ว
อ้าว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 หญิงเล็กวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย วิ่ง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  วิ่งหนีหญิงเล็กวิ่งหนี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 ไม่ทันแล้วนะครับแม่จามแยกแยกแยกแม่จามแยก แม่จามแยกให้ครับโอ้โหแม่จามก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย เห็นลูกแกล้งกัน เห็นลูกอันนี้กันก็แยกให้เลยนะฮะ นะ เห็นไหมแม่ห้ามแล้วนะครับชายใหญ่อย่าดื้อนะ เดี๋ยวโดนใบสับปะรดนะ แม่จามห้ามนะครับแยกเอาเลยครับเป็นกรรมการนะฮะ เหมือนคำว่าเนี่ยแม่พอแม่จามห้ามเนี่ยซึ่งว่าชายใหญ่จะเหงาเลยนะตอนนี้ ไม่เป็นไร นี่อันนี้หญิงเล็กก็ปั่น
หญิงเล็ก
ปั่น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  อ้าวตื่นเสียงรถมาแล้วฮะ หางชันเลยครับหางชี้ฟ้าเลย เสียงรถ โอ้เสียงรถ เสียงรถเป็นเหตุครับตอนนี้ฮะอ้าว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  โอ้โหต้องไปเปลี่ยนท่อใหม่แล้วครับรถคันนี้ ทำให้ช้างตกใจ ออกนอกคอกไปแล้วครับแม่จามตอนนี้ฮะ อ้าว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  อ้าว เฮ้ย ชายใหญ่ร้องแล้วครับ อ้าวอ้าว ตกใจเสียงรถครับ เสียงรถดังมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โหเสียงรถเป็นเหตุครับ เออ โอ้โห ชายใหญ่ไม่เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา เอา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 
หญิงเล็ก
เอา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  วิ่งกันจ้าละวันเลยครับรถวิ่งผ่านที่ ขวัญกระเจิงนะฮะ มาเบิ่งก็ได้ควันเด้อ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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 วิ่งไปไหนเนี่ยวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงรถดังมาก ชายใหญ่ตกใจแล้วครับโอ้โหโอ้ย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 โอ้โอ้โอ้มานี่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  มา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  โอ้ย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  พอแล้วพอแล้วเสียงเงียบแล้วเสียงเงียบแล้ว โอ้ เสียงเงียบแล้วนะ โอ้ยทั้งพี่ทั้งน้องครับวิ่งกัน คอกแทบขาดนะครับตอนนี้ แม่ก็พอแม่ครับ โอ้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  โอ้ โอ้ยเอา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  จะปีนข้อแล้วครับตอนนี้ โอ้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 ยโอ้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 ย เสียงรถดังนะครับทำให้ช้างตกใจนะครับน้องแฝดวิ่งจ้าระหว่างตอนนี้ โอ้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  ยังไม่หายเลยครับตอนนี้ ตกใจมากครับ โอ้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  วิ่ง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  วิ่ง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  เอาเอาเอา โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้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  ไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับตอนนี้ โอ้ ชายใหญ่ไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับกองก้นด้วยฮะ ตกใจเสียงรถฮะ หญิงเล็กก็วิ่งแล้วฮะวิ่งไปหาควาน ช่วยด้วยคนว่าตกใจเสียงรถ ไปแล้วฮะ วิ่ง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 อ่ะ หญิงเล็กนำหน้าแล้วครับตอนนี้ วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  สวัสดีคุณ สุ่มนะครับคุณสุ่มบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ วิ่ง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  วิ่ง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 โอ้หอบใบสะบดวิ่งนะครับชายใหญ่ตอนนี้ วิ่ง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  ขอบคุณคุณ YB ลุงนำโชคนะครับ กลุ่มนำโชคปีใหม่ขอบคุณ21 22ขอบคุณคุณนำโชคนะครับเอาวิ่ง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  โอ้เอาเอาเอามาเตะน้องทำไมชายใหญ่ ชายใหญ่เตะน้องทำไม เอาวิ่ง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  เอาวิ่ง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  เอาวิ่ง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  โอ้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  วิ่ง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  โอ้ขอบพระคุณครับผมวิ่ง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  โอ้ช้างน้อยเก่งมากเลย เอาวิ่ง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  อือหือ เก่งมากเลย เอาวิ่ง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  อ่ะวิ่งเหนื่อยแล้ว วิ่ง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  เอาวิ่ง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  ช้างใหญ่สนุกมากครับ เสียงรถเป็นเหตุสังเกตได้ ทำให้ช้างวิ่งนะครับสนุกสนานเลยนะครับ